โอ้ พี่น้อง พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ พ้ออีกแล้ว งามครับ งามเนี่ย ค่อยๆ เริ่มแตก ค่อยๆ เริ่ม ละ ละไปพี่น้องละ ละ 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 พี่ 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 โอ้ ออกงามเห็นละ พุ้นละ พุ้นละ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้มาพบกับช่างน้อยพาเพลินคือเก่าพี่น้อง พาพี่น้องมาเข้าป่ายูคาครับมื้อนี้ เก็บเห็ดยูคา หรือว่าเห็ดผึ้งขมครับผม บ้านช่างน้อยเอิ้นเห็ดขมนะ แต่ว่าแต่ละหม่องเอิ้นเห็ดเผิ้งขมนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาเก็บเห็ดเผิ้งขมครับผม เอาไปลวก ตำน้ำจิ้มส้มๆ โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปรับชมกันครับพี่น้อง ว่าช่างน้อยสิหมานบ่มื้อนี้ครับผม ครับพี่น้อง หาเห็ดขมพี่น้อง ลางหม่องเขาเอิ้นเห็ดเผิ้งขมครับผม แต่ว่าทางใดเอิ้นว่าเห็ดขมพี่น้องนะ ดอกงามๆ ครับผม ดอกงามครับ มาบ่ทันครับผม มันเฒ่า เฒ่าถิ่มหมด มันเฒ่าถิ่มหมดเลย ดอกงามๆ เห็นละ หมู่ใหญ่เด้อครับละ ละหมู่ใหญ่ๆ ละ
เกิดประมาณนี้
เก็บ เก็บ เก็บเลย แล้วพี่น้องละ เฒ่าถิ่มเบิดละ แต่เสียดายเนาะ เห็นละ หมู่ใหญ่ครับ มาวันก่อนพอดีเนาะ สองมื้อเนาะ กำลังได้หลายครับ นะ
เสียดายเขา
แต่เสียดายครับ ละ ขุดหมู่ใหญ่ครับ เห็ดเผิ้งขม
ปีหน้าเกิดใหม่
แม่นนะ หลายหลายพี่น้อง มันสิเกิดอยู่นำป่ายูคาตัวครับ ป่ายูคา เกิดนำป่ายูคา มันเอาหมู่บ้าน ก็เมื่อก่อนมันเอา มันก็เลยออก เลยมาส่องเบิ่ง หาตื่ม หาตื่ม เห็ดขม เห็ดขม เฒ่าเต็มอยู่ครับ มากับน้องอ้อม
สวัสดีค่ะ
น้องอ้อมก็มาครับวันนี้ มันบ่ไกลบ้านนะครับ ประมาณ 7-8 โลครับ จากบ้านช่างน้อยมา บ่ไกล ป่าบ่ใหญ่เลยครับละ ป่าน้อยๆ หนึ่งนี่ ป่าน้อยๆ หนึ่ง พออีกแล้วครับ พออีกแล้ว พออีกแล้ว ล่ะ งามพอดีเลยครับ พอดีงามเลย งามงาม แล้วละพี่มาเก็บพี่ละ แล้วครับละ พี่ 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 ดอกงามงาม เขาหักขาไปให้มันเกิดอีกปีหน้าครับ แล้ว แล้ว ต้นที่งามไปแล้ว
สวยสวย
นี่ นี่ดอกเท่านี้พอดี พอดีงาม แต่ลายได้ครับพี่ นี่ไปแกงสู่กันกินครับอันนี้ แกงเฮ็ดน้ำจิ้มส้มๆ เนาะมาเนาะ แซ่บแซ่บ นั่นละ เห็นนะ ตัวหนึ่งแล้วนี่ นี่ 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 เอาแน่ เอาแน่ มานำกันพี่น้อง บ้านเดียวกัน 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 เอาเป็นหนึ่ง เฮ็ดน้ำจิ้มสมๆนะพี่น้องแซ่บเลยครับ กำลังงามหันแม่นบ่เฒ่าเลยคือสิคักพี่น้องหลายโลด มันเฒ่าถิ่มเบิดมาบ่ทัน ได้แล้ว งามคักงามเนี่ยตัวนี้ สุดยอดครับสุดยอดตัวนี้ หักขานถิ่มไว้ปีหน้าเกิดที่เก่า ได้หลายแล้วครับได้หลายแล้ว ปลามันใหญ่ได้พี่น้องปลาน้อยหนึ่งตัวหันออกหลาย พอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่น้องพี่น้องโอ้ยละน้องอ้อมพ่อได้ครับน้องอ้อมพ่อเห็นไหม โอ้ยเก่งถึงน้องอ้อมเอามันสิแตก นี่พอดีเลยละ นี่ดอกเท่านี้พอดีงามครับผมนี่
เอาไปไว้ในตะกร้า
ตัดไปละเอาใส่ถุงไปใส่ถุงเด้อใส่ถุง พอแล้วพอแล้วทั้งคุณพ่อหรอวะคุณ เห็นแล้วพี่น้องละ ดอกงามผักงามเนี่ย
ในตะกร้า
หมูใหญ่กันเนี่ย แล้วเอา แล้วแล้ว ละ เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เป็น10
ไปลวกไปลวกนี่ในมุงสิพี่น้องเฮ้ยตอนซ่อนละหุ่น ดูเห็ด ลามมาหอพี่ละพี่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  พี่ดอกนึงดอกนึง ได้หลายเลยครับได้หลายเลยครับถุงหนึงแล้วครับกินว่าเบิดพี่น้อง ลวกจิ้มน้ำจิ้ม พอดีครับ
โอ้พี่กลุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
พี่จ้ะ
พอแล้วพอแล้วพี่น้องพอแล้ว
นี่พอลาแบไว้วัน
ตัวนี้งาม เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้งามพอดีเลยเนาะ
จ้ะ
แต่เอาใส่ตะกร้าไว้
สวยเลยดอยนะครับ งามครับตัวงาม ละ เรียบลายครับเรียบลาย เดี๋ยวพี่ไม่เก็บพี่เป็น
เก็บมาเลยลูก
ใส่ละลูกใส่ละลูกใส่ละ
บักหลายเลย
ไหลอยู่ครับ ลูกโอ้น้องอ้อมผมหาหมานใช่ปะโอ้ดอยพอดีเลยล่ะ นี่พอดีงามตัวนี้ ดูดูดู
เอาใส่ตะกร้าไว้ ตัวนี้ฮัก
ดอกอ่อนๆครับพี่น้องตัวนี้ ครับครับ น้องอ้อมได้ครับเห็นนี่ ให้อีกไหม ให้อีก พอแล้วครับพออีกแล้ว เหรอ ดอกงามเรานี่ ได้หลายสองถุงได้ครับนี่ สองถุงแล้ว ถ้าบ่เฒ่าทิมนี่พี่น้องเดี๋ยวหลายรถ มันเฒ่าทิม
มีตุ๊กตาฉันได้ค่ะ
แบบว่า มาบ่ทันต้องมาหลังจากมื้อนี้สองมื้อพอดีครับผมมา ถอยหลังอีกสองมื้อ มันเฒ่าทิมได้เป็นกระสอบพี่น้องให้มันมาทัน ตอนนี้ก็ กินบ่ดอกพี่น้องทำนี่ก็ได้ หลายล่ะ ฤดูเห็ดฤดูปีนี้ออกดีๆมันเอาเพราะว่าสองมื้อขึ้นหลังมันเอานะครับ มันฝนตกละมาแล้วก็เอาบัดเห็ดออกเห็ดเผาะก็ออกเห็นบ่สร้างหน่อยไปเก็บเห็ดเผาะวันก่อน ออกหลายเดี๋ยวเห็ดปวกพี่น้องบัดนี้รอติดตามนะครับเด้อกดติดตามช่องสร้างหน่อยพาขึ้นไป เดี๋ยวพาไปเก็บเห็ดปวกเห็ดระโงกบัดนี้เห็ดไข่พี่น้องบัดนี้ หลาย เห็ดยโสนี่ดอกขายยากๆเลยครับเห็ดปวกยโส ต้องค่อยติดตามเดี๋ยวสร้างหน่อยจะพาไปลุยเก็บเห็ดปวกนำกันพี่น้อง พาชม เห็ดปวกยโสขายาว งามๆทุกปีสร้างหน่อยไปเก็บหลายปีซ้อนพี่น้อง4-5 ปีแต่ว่าสร้างหน่อยไปท่านเฮ็ด YouTube เขาก็ไปเฮ็ด YouTube ปีนี้ครับผม ก็เลยสิว่าเก็บภาพบรรยากาศให้ FC เบิ่ง นะครับนั่นนะเก็บภาพบรรยากาศป่ายูคา มื้อนี้มาลุยป่าเก็บเห็ดผึ้งขม หรือว่าเห็ดขมครับผม มกหกพี่น้องเป็นแปลนนั่นแหละแต่ว่าหันออกหลาย มันเป็นนั่นหญ้าคา เห็ดเผาะหันออกหญ้าเพกได้บัดเห็ดเผาะ ออกคนละแบบ พี่น้องอ้อมพี่น้องนะ หาเห็ด พออีกแล้วครับพออีกแล้ว นั่นนั่น เอาเก็บลูก ค่อยๆเด้อหักเลย มาพอมาโอ้ งาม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  หลายๆได้ครับพี่น้องนะ ได้ถุงหนึงแล้วครับ ถุงหนึงแล้ว เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งลวกจิ้ม หาอีกหาอีกหามีอีก เท่าที่เบิดพี่น้อง มาบ่ทัน มาก่อนนะคือสิหลายๆนี่แตดอกเฒ่าๆ ไปเร็ว ดอกเห็ดเห็ดดอกบานไปเร็ว มันซุ่ม ดินซุ่ม บ่พอเห็ดปวกเจ้าหมู่บ่ <laughs> ปลาบ่ใหญ่ดอกพี่น้องแต่ออกหลาย ปลาบ่ใหญ่เลยปลาน้อยๆหนึ่ง แต่ออกหลายหลาย พอแล้วพอแล้วพี่น้องพอแล้วโอ้คือดอกงามสวยไหม เราเก็บเก็บเก็บ ค่อยเริ่มสิฮัก พอได้อยู่ตัวนี้งามอยู่ต้นแข็งอยู่ แต่ว่าก็สิอยากไปทั้งเขาหลายพี่น้องแต่ก็ได้อยู่ โอ้พี่น้องพี่น้องพออีกแล้วครับพออีกแล้ว งามครับงามเนี่ยค่อยเริ่มแตกค่อยๆเริ่ม ละล่าไปคุยพี่น้องละ ละละละพี่ โอ้ออกงามเห็นละคุณละ คุณละ
มันเอาออกบ่ได้มันติดกัน
เออเดี๋ยวให้เพิ่นเก็บ ให้แม่เพิ่นเก็บเลย เออ งามของบอสพี่น้องนะมันล่าไปจังซี่เลยพี่น้องหันท่อหมู่หนึ่ง งามมันจะดอกไหม นี่พี่น้องนะ นี่คือหมู่ใหญ่หมู่นี่นี่พอดีใช่ไหมเนาะ ก็ถือว่าบอสไปทั้งเฒ่าเลยพี่น้องดอกก็ได้อยู่แข็งอยู่
แข็งยังแข็งอยู่กินได้
หมู่ละ
อันนี้มันดู เปื่อย
คือหมู่ใหญ่เห็นละ
แข็งมากกว่าหนึ่งสองหนึ่งพอดี
จะเป็นกระสอบเนาะ งามงาม
เก็บไว้
งาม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 
ข้างหลังเก็บอะไรนะ
ใส่หมู่หนึ่ง เอาแล้ว งามผักงามเนี่ย โอ้ดอกหมูใหญ่เนาะ ครับพี่น้องมื้อนี้ สร้างน้อยก็สิขอปิดคลิปไว้ใส่เดียวกันนะครับเนาะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าว่าสร้างน้อยจะพาไปหาเก็บเห็ดหยังครับผม มื้อนี้เก็บเห็ดอันเห็ดขมเห็ดเผิงขมหมานเด้อพี่น้องละหั่น หมานเด้อพี่น้อง แต่ว่า เฒ่าหลายพี่น้องหันบ่เฒ่านี่บ่ได้เป็นกระสอบครับผมป้าน้อยๆนี่ครับ มาซ่าพวกพี่น้องแต่ว่าก็พอได้กินนะครับผมได้ไปลวกหนึ่งลวกจิ้มน้ำกัน นี่ครับละสองถุงนี่ครับผมนี่ ครับพี่น้อง หลายบ่พี่น้องนะ เห็ดผึ้งขม ครับก็ขอขอบคุณ FC ช่างน้อยพาเพลินที่คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะขอบคุณที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณานะครับเนาะ ก็พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องวันนี้ก็ช่างน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย